เมียตามสั่งตอนที่ยี่สิบเอ็ด อาลีเข้าตาจนเธอถูกไล่ล่า เธอโดนจับไปแล้วแต่ก็หนีรอดมาได้ คนที่ช่วยเธอได้ตอนนี้ก็มีแต่คันโดคนเดียวเท่านั้นเธอจึงมาขอความช่วยเหลือจากเขาแต่กลับถูกปฏิเสธ นี่คุณจะทิ้งฉันจริงๆหรอคะ อาลีเธอแทบสิ้นหวัง เพราะเธอรู้ว่าเธอทำผิดไปมากเพราะเห็นแก่เงิน เงินจำนวนไม่น้อย แต่ในตอนนี้ มันกลับไม่มีประโยชน์อะไรเลยเมื่อชีวิตของเธอไม่ปลอดภัย ฉันจะช่วยอะไรเธอได้ เธอไปซะดีกว่าเธอคงรู้ว่าเธอไม่ควรมาที่นี่ ที่นี่เป็นที่ต้องห้าม ฉันรู้ว่าฉันผิดกฎไม่ควรมาหาคุณที่นี่แต่คุณก็เป็นเจ้านายของฉันเป็นหัวหน้าไม่คิดจะช่วยกันหน่อยเหรอ เรื่องรับงานนั่น เธอต่างหากที่รับเองเธอจงใจ ที่จะรับงานเองไม่ใช่เหรอไม่เกี่ยวกับฉันซะหน่อย แต่ว่า แต่ว่าฉันก็ทำเพื่อองค์กรนะคะถ้าคุณปฏิเสธงานนี้รายได้ที่มันเข้ามามันก็ รายได้ที่มันเข้ามาเหรอ มันเป็นเธอต่างหากที่ได้ ไม่ใช่องค์กรของฉันหรือว่าตัวฉันซะหน่อย ฉันเองก็เคยบอกเธอแล้ว ว่าฉันต้องเป็นคนรับงานเท่านั้น ในเมื่อเธอเลือกเองชีวิตของเธอก็ควรรับผิดชอบเอา อาลีทั้งเสียใจและโมโหมากเธอเป็นคนขององค์กรทำไมพอหมดประโยชน์เคนโดถึงได้ผลักไสเธอเหมือนเธอเป็นตัวน่ารังเกียจควรจะช่วยเธอบ้างอย่างน้อยๆก็ช่วยพาเธอหนีหรือว่าคุ้มครองเธอจนกว่าเธอจะอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแต่ไม่เลย อาจเป็นเพราะ สิ่งที่เธอรู้มา เจ้านายชอบน้องชายไอ้พาย ใช่แล้วมันก็อยู่ที่นี่ มันน่าเจ็บใจนัก คิดว่าเจ้านายจะเอามันมาเล่นๆซะอีก ที่แท้ก็ชอบมัน แพนที่แอบฟังพอรู้ว่าอาลีคือคนที่ทำร้ายพาย แพนก็โมโหมากจนขาดสติกลับไปที่ห้องแล้วคว้าปืนของแคนโด หมายจะฆ่าเธอซะแต่ก็ถูกเขาขวางเอาไว้และพาตัวออกมาส่วนอาลีเขาก็ไล่ไปถึงเธอจะเป็นคนในองค์กรแต่เขาก็ไม่คิดจะช่วยเธอถ้าตอนนั้นเธอร่วมมือกับพายทำงานจนสำเร็จเรื่องแบบนี้คงไม่เกิดขึ้น คงไม่มีใครต้องเจ็บถึงขั้นตายหรือว่าถูกไล่ล่า เขารู้ว่าแพนโกรธเขามากกับสิ่งที่เขาทำลงไปมันเหมือนกับว่าเขาเข้าข้างอาลีแต่เปล่าเลย เขาไม่อยากให้แพนต้องมามือเปื้อนเลือดโดยเฉพาะคนไม่ดีอย่างอาลี เขาถูกตบหน้าอย่างแรง ถึงมันจะเจ็บ แต่ก็ไม่เจ็บเท่าหัวใจของเขาตอนนี้เมื่อน้องบอกว่าจะไปไปจากเขา ไม่ได้นะแพนแพนต้องอยู่ที่นี่ด้วยกัน จะให้ฉันอยู่เหรออยู่กับคนอย่างนายเนี่ยนะ รู้ทั้งรู้ว่าเย็นนั่นทำร้ายพายนายก็ยังปล่อยมันไป อย่างน้อยๆให้ฉันได้แก้แค้นบ้าง ไม่ได้นะแพน แพนทำแบบนั้นไม่ได้ ทำไมจะไม่ได้ฉันจะแก้แค้นให้พาย เป็นเพราะนาย เป็นเพราะนายคนเดียว ที่ปล่อยเธอไป แล้วฉันก็โกรธนายมาก โกรธมากจริงๆต่อให้นายไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ต่อไปนี้เราขาดกัน ไม่ได้นะพาย ทำไมจะไม่ได้ล่ะ มันได้อยู่แล้ว แคนโดถูกต่อยคราวนี้โดนจังๆครึ่งปากครึ่งจมูก ทำเอาถึงกับหน้าหงาย แพนกำลังจะไปจากเขา เขาสั่งลูกน้องให้ขวางเอาไว้ แน่นอนต่อให้เขายอมให้น้องทำร้ายตนเองแต่ก็ไม่ยอมให้น้องไปจากเขาเด็ดขาด ปล่อยฉันนะปล่อยฉัน บอกให้ลูกน้องนายปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ได้นะแพนแพนจะไปไหนไม่ได้ อาลีอาจทำร้ายแพนอีก เหรอที่อย่างเงี้ยทำมาเป็นห่วง ถ้าเป็นห่วงจริงแล้วนายปล่อยหล่อนไปทำไม หรือว่า นายรักลูกน้องเหมือนกัน แต่กับฉันอาจจะรักไม่มากพอก็ได้ ไม่ใช่นะแพน ฉันรักแพนจะแย่อยู่แล้วอะ แต่แพนก็อย่าดื้อนักเลย แพนบริสุทธิ์และสดใสเกินไปที่จะมาทำเรื่องพรรค์นี้การทำร้ายหรือฆ่าใครมันไม่เหมาะกับแพนเลยจริงๆเขาหวังดีไม่อยากให้แพนเจอเรื่องแย่ๆหากทำอะไรวู่วามลงไป แต่แพนก็แทบจะไม่ฟังเขาเลยแถมโกรธเขามากเอง เขาจะทำยังไงดี ถ้านายไม่ปล่อยฉันแล้วก็ฉันจะเกลียดนาย อย่าเกลียดฉันเลยนะ ไม่ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ไม่มีทาง แคนโดอุ้มน้องในขณะถูกมัด กลับไปที่ห้อง แพรรู้ดีว่าไม่มีทางหนีพ้นและใครล่ะจะมาช่วยเขาได้ พายก็คงไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ บ้าจริง หมอนี่ร้ายกาจนัก ถ้ารู้อย่างนี้คืนนั้นจัดหนัก ให้หัวใจวายไปเลยก็ดี แคนโดพอได้ยินว่าแพนบ่นแบบนั้น มัน ที่เครียดๆมันก็แอบยิ้มออกมา บ้าจริงนี่น้องจะทำเขาหัวใจวายเลยเหรอ เฮ้ยเขาไม่ได้อายุมากขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้เป็นโรคหัวใจ เขายังแข็งแรงดี คนที่จะหัวใจวาย หรือที่แย่น่าจะเป็นแผนมากกว่าไม่ใช่เขา เรื่องง้อก็คงต้องใช้เวลาสักหน่อย เขาเพิ่งจะรู้ว่าแผนดื้อมากและฉลาดมากด้วย เขาจะประมาทแผนไม่ได้เลย อารีโกรธและแค้นทุกคน ที่ตามล่าเธอรวมถึงเจ้านายที่ไม่ช่วยเหลือเธอด้วย ต่อให้เอริก ลูอิสและพรรคพวกปล่อยเธอมาเพราะพูดความจริง ความจริงที่พูดไปหมดแล้วว่าข้อมูลอะไรนั่นมันเป็นของปลอม มันไม่ได้มี พายไม่ได้เอาติดตัวมาด้วยมีแต่พายเท่านั้นที่รู้ แต่มันก็ไล่ล่าเขาอยู่ดี ทั้งที่เธอบอกความจริงไปทั้งหมด มันจงใจจะเก็บเธอ ทำไมกัน เธอแค้นมากแค้นทุกคน โดยเฉพาะไอ้พายแล้วก็แคนโด การที่จะทำให้สองคนนี่เจ็บปวดและทรมานไปตลอดชีวิต ต่อให้เธอไม่สามารถฆ่าไอ้พายได้ก็ตาม การแก้แค้นที่ดีที่สุด ก็คือจัดการกับแพนซะ ส่วนทางด้านพายรู้สึกไม่ดีเลย เอริกหายไปนานขนาดนี้แสดงว่าต้องมีเรื่องสำคัญแน่ๆแต่เมื่อเอริกไม่อยู่แบบนี้มันก็เป็นโอกาสดีที่ทำให้พาย ได้ออกมาข้างนอกแบบนี้เขากำลังจะไปหาแพน เขารู้สึกว่าแพนตกอยู่ในอันตราย พอจะรู้และเดาได้ว่าแพนอยู่ที่ไหน ในขณะที่อาลีจับตาดูตลอด หาจังหวะเพื่อสังหารแพน นั่นไงมันมาแล้ว น่าแปลกทำไมมันมาคนเดียววะ แต่ไงก็ช่างฆ่ามันซะดีกว่า แต่จะฆ่ามันง่ายๆอย่างนี้มันก็ไม่ดีแล้ว ต้องทำให้มันกลัว ให้มันรู้สักบ้าง ว่าคนอย่างมัน ทำอะไรฉันไม่ได้ เมื่อแพนลงจากรถ อารีก็เข้าชาร์จทันทีและลากตัวแพนมาที่รถของเธอ ทุบจนแพนสลบ ก่อนที่จะพามาที่บ้านร้างที่หลบซ่อนของเธอ แพนถูกมัด เขาเอาน้ำราดจนทำให้แพนรู้สึกตัวขึ้นมา นี่แกจะทำอะไรฮะ กลัวละสิไอ้แพน ฉัน ไม่ได้กลัวไม่เลย กลัวก็บอกมาเถอะไม่ต้องแสดงหรอกที่นี่มีแต่ฉัน ถ้าแกยังไม่อยากตายแล้วก็ โทรบอกให้ไอ้พายมาที่นี่สิฉันจะได้ฆ่ามันซะ ถ้าพายอยู่ที่นี่แล้วแกจะทำอะไรเขา ก็จะฆ่ามันให้ตายอีกรอบไง พายเก่งขนาดนั้นผมไม่ยอมให้เธอฆ่าได้ง่ายๆหรอก คราวที่แล้วที่เธอทำร้ายพายได้เพราะเธอวางยาไง โอ้ เก่งจังรู้หมดเลยอะ แต่ฉัน ไม่รู้มาก่อนนะ ว่าแกเป็นไอ้แพรแล้วก็ ฉันคิดว่าแกเป็นไอ้พายไปแล้ว บางทีเธออาจจะจำผิดก็ได้นะอารี แหมแสดงเก่งซะด้วย แกจะตายอยู่แล้วยังจะมาพูดมากอีก นี่คงโดนเฉดหัวออกมาจากบ้าน ของคุณเคนโดใช่ไหมล่ะ โถโถคิดว่าเขาจะรักสินะ ที่แท้เขาก็ไม่ใยดี ไอ้เรานี่เข้าใจผิด เจ้านายน่ะคิดถูกแล้ว แล้วไง แกคิดว่าแกจะทำอะไรฉันเหรอ ก็จะฆ่าแกไง แต่เสียดายที่เจ้านายไม่ใยดีกันแล้ว ไม่งั้นนะเขาก็คงเสียใจบ้างอะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าฉันได้แก้แค้นไอ้พายมันบ้าง มันไม่ตายก็ให้น้องมันตายแทน ยังไม่ทันที่เอลีจะชักปืน พายก็แก้มาตัวเองได้ซะก่อนตอนนั้นอาลีรู้แล้วว่าที่จับมาไม่ใช่แพนแต่เป็นพายต่างหาก มีหน้าล่ะ ถึงได้มาคนเดียว อาลีสู้กับพายเธอจะไม่ยอมตายง่ายๆเธอรู้จุดจบว่าเธอ ถ้ายอมแพ้หรือไม่คิดสู้เธอต้องตายแน่ๆ แต่ฝีมืออย่างพายเธอไม่มีทางสู้เขาได้ เธอถูกยิงเข้าหลายนัด หายใจโรยรินใกล้ตายเต็มที บอกมาดีกว่าว่าใครเป็นคนบงการเธอให้ฆ่าฉัน ฉันอยากฆ่าแกเอง ไม่จริงมันต้องมีสิ มีคนจ้างวานฉันมาก็จริง ปีเตอร์ปีเตอร์อย่างนั้นเหรอ เขาอยากได้ข้อมูลนั่นแต่คนที่อยากฆ่าแกคือฉันเอง โอ้ ขอบใจนะที่บอก แล้วฉันก็สงเคราะห์ เรื่องศพเธอก็แล้วกัน อาลีเกียรติเกลียดพายมากๆ พายเก่งและเหนือกว่าเธอทุกด้าน เธอกะจะสังหารด้วยวิธีนี้แต่ไม่คิดว่าจะรอดมาได้ เธอไม่อยากเป็นศพไม่มีญาติ ถูกสัตว์เล็กๆแทะกินเป็นอาหาร อย่างน้อยๆศพของเธอ ก็ไม่เป็นที่น่าสมเพชและอุจจาตาของใครต่อใครยามที่มันเหลือแต่กระดูกก็ตาม เธอจบชีวิตตนเอง และตายไปจากโลกนี้ พายเพิ่งรู้ว่าอาลีเกลียดเขามากแค่ไหน ความริษยาทั้งทั้งที่ตนเองไม่ได้ทำอะไรเลย มันร้ายกาจถึงเพียงนี้ มันดี ที่เธอ ตายไปซะได้ ถ้าวันนี้ เธอเจอแพนเข้ามาจริงๆ แพนคงไม่รอดเงื้อมือของอาลีแน่ๆตอนนี้ก็แสดงว่าแพนอยู่กับเคนโดอย่างนั้นเหรอ ยังอยู่ที่นั่น ถึงแม้จะใจชื้นอยู่บ้างแต่มันก็ยังแอบหวั่นๆ ตอนนี้มั่นใจแล้วว่าแคนโดเจ้านายของเขาไม่มีส่วนรู้เห็นกับการที่เขาถูกทำร้ายหรือแย่งชิงข้อมูลใดๆทั้งสิ้น เขาต้องไปหาแพน แต่ความโชคร้ายมันก็บังเกิด เมื่อเอริกโทรมาซะก่อนเขาต้องกลับเดี๋ยวนี้ พายไม่ได้คิดว่าแพนจะตกในอันตราย เลยตั้งใจจะกลับไปหาเอริก โดยที่ไม่รับสายของเขา เอริกกำลังโกรธเขากำลังรอพายอยู่ แกจะทำยังไง พายอาจมีข้อมูลด้านทั้งหมด ถ้าฉันรู้เร็วกว่านี้ฉันคงได้ความจริง และข้อมูลนั่นให้กับแกไปแล้วลูอิส เอริกพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาเขากำลังรอพาย พายกลับมาก็โผล่เข้าหาเอริก แต่คนของเขาก็จับตัวเอาไว้พายถูกมัด และลากไปในที่ที่ทรงสัตว์เคยถูกคุมขัง พายรู้ได้ทันทีว่าทรงฉัตรคงบอกอะไรกับเอริกและเพื่อนๆแล้ว งานนี้เขาคงไม่รอดเขาจะทำยังไงดี เฮ้ยแกจะเอางี้จริงๆเหรอเอริกนั่นมันเมียแกนะเว้ย เมียแล้วไงวะฉันต้องเอาข้อมูลพวกนั้นมาให้ได้ มันอันตรายแค่ไหนหากหลุดออกไป แต่ว่าแกจะทำใจได้เหรอให้ฉันจัดการไหม ไม่ต้องฉันเอง เอริกเข้าไปเค้นความจริงจากพายมีแต่เสียงกรีดร้องที่แสนเจ็บปวดและออกมา มือของเอริกช้ำๆเหมือนกับปะทะอะไรนี่แกได้ความจริงอะไรไหม แกทำอะไรพายวะ ฉันก็ทำในสิ่งที่ฉันควรทำไง เออ แล้วได้อะไรไหมวะ ไม่พายใจแข็งมากปากแข็งด้วย ห้ามใครเข้าไปเดี๋ยวฉันจะสอบสวนเมียฉันเองแกคงเข้าใจฉันนะว่าถึงยังไงพายก็เป็นเมียฉัน เพราะถึงยังไงพายก็เป็นเมียอย่างนั้นเหรอ ทุกคนต่างหันมองหน้ากัน ตอนนี้เมื่อองลีรู้เรื่องก็รีบบอกพายุ พายุที่จะมาช่วยน้องพอมาถึงจริงๆก็ทำอะไรไม่ได้ เขาตัวคนเดียวก็ถูกเพื่อนๆล็อกไอ้แฟนตัวดีมันก็แทบจะไม่ช่วยอะไรเลย ช่วยจับแต่สิไม่ว่า ให้ฉันจับมาดีแล้วอยากให้คนอื่นจับเหรอเดี๋ยวก็เจ็บหรอก ยิ่งไอ้องลีนั่นมือมันหนักจะตาย นายก็บ้าช่วยพายเดี๋ยวนี้ป่านนี้พายจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ไม่เป็นอะไรหรอกน่าอย่างน้อยๆ นั่นก็เมียมันนะมันคงไม่ทำอะไรหรอกเหรอ ถ้าเห็นว่าเป็นเมียจริงๆก็คงไม่ทำถึงขนาดนี้หรอกนี่ยังเห็นว่าเป็นเมียอยู่เหรอฮะ ก็ขนาดใช้กำลังยังไม่ได้ความเลยพูดดีๆจะรู้เรื่องเหรอจ๊ะ นายมัน เป็นแฟนภาษาอะไรอ่ะพึ่งพาอาศัยไม่ได้เลย นั่นมันน้องฉันนะถ้านายไม่ช่วยน้องฉันแล้วก็เดี๋ยวเลิกกัน อย่าโกรธนี้สิ ถึงยังไงอ่ะฉันก็จะหาทางช่วยนะช่วยเหรอยืนเบื้ออย่างเงี้ยช่วยเหรอช่วยจับฉันน่ะสิไม่ว่า เอริกไม่สนใจ ที่พายุโวยวายอะไรทั้งนั้นเพราะเขาเองต้องการความจริง ภายในห้องไม่รู้ว่าเอริกทำอะไรกับพายบ้างได้ยินเสียงร้องอย่างเจ็บปวดตอนที่เอริกเข้าไปเท่านั้น มีเอริกที่กำลังเค้นเอาความจริงจากพายคนเดียว แม้แต่บอลก็ถึงกับเครียด จริงเหรอวะเนี่ยไอเอริกมันทำกับพายขนาดนี้เลย จริงครับบอลช่วยหน่อยเถอะ ไออองเลฉันก็อยากจะช่วยนะ แต่แกก็เห็นนี่ ว่าฉันช่วยอะไรไม่ได้ บอลนี่บอลเป็นพ่อมันนะ เออ แต่ว่า นี่เป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของฉันซะหน่อย นี่บอลไม่คิดจะช่วยจริงๆเหรอ เอริกมันก็ทำถูกแล้ว หากข้อมูลพวกนั้นน่ะหลุดไปอยู่ในมือของคนชั่ว มันจะเป็นเรื่องใหญ่ ชีวิตคนต้องมากมายนะเว้ย มันก็จริงด้วยบอล อย่างนั้นผมคงต้องคุมเมียใช่ไหม แฟนไม่ใช่เหรอเออนั่นแหละครับ แล้วบอลจะทำยังไงต่อ รอดูสถานการณ์ไปก่อน ถ้ามันแย่จริงๆฉันก็ต้องช่วยพาย อย่างน้อยๆอ่ะ ฉันก็ไม่ปล่อยให้พายตายแน่ ขอบคุณครับบอล แค่นี้ผมก็สบายใจหน่อย ทางด้านพี เมื่อได้รับการรักษาก็ดีขึ้นมาก แล้วเขาก็ทำตัวน่ารักกับปีแอร์ จนปีแอร์ลืมไปเลยว่าที่เขาเอาตัวพีมาเพราะต้องการให้พีทำอะไร เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้รู้สึกยังไง ฉันดีแล้ว ฉันคงหายแล้วใช่ไหม ดีขนาดนี้แล้วอ่ะ ก็คงหายแล้ว แล้วนายจะทำเรื่องแบบนั้นกับฉันอีกไหม ฉันรู้แล้วนะ ว่าที่นาย ทำกับฉันนั่นมันคืออะไร ก็แค่ไวรัส มันไม่ได้ร้ายแรงอะไร ไวรัสอย่างนั้นเหรอ แล้วมันใช่ตัวเดียวกับที่นายต้องการหรือเปล่า มันคล้ายๆกัน แต่ไม่ร้ายแรงเท่า ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ตอนนี้พีหายแล้ว อืม ฉันไม่ห่วงแล้ว แล้วทีนี้นายจะใช้ให้ฉันทำอะไรอีก ปีแอร์ไม่คิดจะสั่งให้พีไปทำอะไรทั้งนั้นในตอนนี้ เพราะเขารู้สึกว่ามันเงียบผิดปกติ แล้วอาลีก็หายไป เธอทำงานผิดพลาด ข้อมูลพวกนั้นเป็นแค่กระดาษเปล่า เขารู้ว่าเธอไม่ได้หักหลังเขา แต่เธอต้องเอาข้อมูลพวกนั้นมาให้ เขาจึงหลอกใช้เธอต่อไป แต่ป่านนี้ก็ยังไม่ได้เรื่อง เขาไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้ว เพราะเธอก็ถูกตามล่าเหมือนกัน นี่นาย คิดอะไรอยู่หรอ ไม่มีอะไรซะหน่อย จะรู้ความคิดฉันไปทำไม หรือว่าคิดจะหนี พูดอย่างนั้นได้ยังไง ถึงยังไงฉันก็รู้ว่าหนีไม่พ้น เปียให้อิสระกับเขาบ้าง ให้เขาใช้โทรศัพท์ได้ แล้วพอได้ใช้ พายุก็โทรมา เขาลังเลที่จะรับมัน ปีแอร์อนุญาตให้เขารับสายพี่ชาย ตอนนั้นพีก็ดีใจอย่างบอกไม่ถูก พอรู้ว่าพายุโทรมา เพราะว่าพาย พายถูกเอริกจับตัวเอาไว้ แล้วถูกขัง แถมยังถูกทรมานอีกด้วย มันทำให้พีน้ำตาไหลออกมาเองโดยที่ไม่รู้ตัว ปีแอร์ที่อยู่ข้างๆ ได้ยิน และรู้ถึงสถานการณ์ได้ดี มันเป็นโอกาสดีเลยทีเดียว เพราะพายคงรู้ว่าข้อมูลพวกนั้นอยู่ที่ไหน หรือไม่ก็อยู่กับพายนั่นแหละ แต่ตอนนี้พีกำลังเล เขาจึงถือโอกาสที่จะช่วย พี่ตกลงที่จะร่วมมือกับเขา ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดี เขาคงต้องวางแผนเพื่อบุกเข้าไปช่วยพาย ถ้าช่วยพายมาแล้ว นายต้องรับปากฉันนะ ว่าจะไม่ทำอะไรพาย แน่นอน ถ้าพายยอมมอบข้อมูลพวกนั้นให้กับฉัน พายต้องให้นายแน่ๆ แต่ว่า ฉันก็ยังกลัว ไม่ต้องกลัวอะไร เชื่อใจฉันซะนะ